ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับวิมานดินกาเด่นครับคนรักสวนรักธรรมชาตินะครับเนาะ วันนี้ครับบ่าวนางก็นมเปิดนะครับเนาะจะพาท่านผู้ชมมาเบิงสูตรการใส่ปุ๋ย บักพร้าวนะครับเนาะหลังจากเขาปลูกไปปีหนึ่งนะครับเนาะ การจะเฮ็ดให้บักพร้าวเขาโตใหญ่ซ้ำนี่ ภายในเวลาหนึ่งปีครับเขามีสูตรจังไรเนาะครับเนาะวันนี้ก็จะบ่าวนางก็นมเปิดก็จะมาแจกสูตรการใส่ปุ๋ยบักพร้าวเฮ็ดให้บักพร้าวเขาใหญ่งามแล้วก็ ต้นไม้เขาใหญ่โตเร็วนะครับเนาะ หลักๆกะ สิ่งแรกก็คือครับหลังจากเขาปลูกมะพร้าวใหม่ๆนะครับเนาะ เขากะ รดน้ำทุก สามมื้อ ขันคนบ่มีเวลากะทุกอาทิตย์หนึ่งต้องรดน้ำนะครับเนาะ อันที่สองก็คือเขาต้องใส่ปุ๋ยครับมื้อนี้ไร่วิมานดินจะแจกจะแจกสูตรการใส่ปุ๋ยบักพร้าวนะครับเนาะเขาเฮ็ดใส่แบบนี้ทุกทุกเดือนนะครับเนาะ ต้นไม้เขาก็จะใหญ่งามเร็วนะครับเนาะมื้อนี้ก็ ก็จะมาเบิ่งเนาะครับเนาะอ่า สิ่งแรกเนาะครับเนาะ เฮา เวลาเฮาปลูกบักพร้าวครับ ตอนนั้นปลูกใหม่ๆ เฮาก็ขุดหลุม อ่าหลุมกะห้าสิบคูณห้าสิบปกติเนาะมันก็จะไอ้คง ไอ้มันจะได้วงวงกว้างกับประมาณประมาณนี้นะครับนี่นี่ตอนนี้นี่น้อยเป็นบ่ครับ ปัดมันใหญ่ขึ้นมาเฮากับพรวนดินเรื่อยๆนะครับเนาะนี่หลังจากไปพาไปปีนึงเฮาก็ยับออกมาพวกนี้ตัวนี้เฮาก็ยับออกมาเฮาก็คอยยับยับเป็นวงกว้างแนวนี้เฮาก็จะได้แนวนี้เนาะครับเนาะเป็นวงกว้างอ่าหลังจากเฮาเอาหญ้าเอาหยังเดียว เฮาก็ เอาขี้ไก่ครับใครบ่มีขี้ไก่ก็เอาเป็นมูลงัวกันนะครับเนาะขี้งัวครับ เฮากะมาโห้ยครับโห้ยเด้เนาะ นี่คือรอบแรกนะครับเนาะเฮากะเอาขี้ไก่มาลงอ่า อ่ารอบสอง อันนี้ขาวๆที่ท่านผู้ชมเห็นเนาะครับเนาะนี่ขาวๆที่ท่านผู้ชมเห็นนี่เป็นปุ๋ยยูเรียนะครับเนาะปุ๋ยยูเรียสี่หกศูนย์ศูนย์ครับเนี่ยอ่าอ่าตัวนี้จะเป็นสี่หกศูนย์ศูนย์ เฮาใส่เพื่อว่าต้นไม้ต้นพร้าวเฮาจะได้ทานอาหารครบสมบูรณ์นะครับเนาะขี้ไก่ก็มี เอ็น พี เค คือกันครับแต่ว่า เขาจะเป็นจุลินทรีย์แล้วก็บ่ค่อยหลายเนาะทานอาหารหลักจะบ่หลายอ่าเฮาก็เลยมาผสมกับปุ๋ยยูเรียสี่หกศูนย์ศูนย์เนาะครับเนาะสูตรได้ก็ได้ครับเฮาเอามาโห้อีกรอบนึงตอนนี้ก็จะมีธาตุอาหารครบแล้วก็สูงนะครับเนาะ อ่าสี่หกศูนย์ศูนย์เฮาใส่แค่สองกรัมสองกรัมมือเฮาเนี่ยอ่าขั้นต้นนี้น้อยปลูกใหม่ๆเฮาใส่แค่แค่เขาเรียกก็ประมาณประมาณครึ่งกำมือเนาะเฮาก็คอยใส่ บัดเดือนที่สองเดือนสามเฮาก็คอยขยับจำนวนขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นเรื่อยแต่ว่าตอนนี้ต้นเฮาสูงประมาณ เกือบสองเมตรเนาะเกือบสองเมตรเฮา ก็เลยต้องใส่สองกำมือขึ้นถึงสามกำมือเฮาก็ห้อยรอบๆนี้เนาะครับเนาะเฮาก็ห้อย หลังจากเฮาใส่ขี้ไก่อ่ายูเรียแล้ววันนี้อันที่สามเนาะครับเนาะอันนี้ครับ ธาตุอาหารรองครับ ฐานอาหารรองคือ โดโลไมต์ครับเป็นฐานอาหารรองเขาจะมี อ่าเขาจะมี แคลเซียมเนาะแล้วก็แมกนีเซียมแคลเซียมกับแมกนีเซียมนี่เป็นฐานอาหารรองครับเนาะตอนนี้ต้นไม้เขามีฐานอาหารหลัก บัดนี้เขาก็มาใส่ฐานอาหารรองเนาะครับเนาะต้นไม้เขาก็จะได้ฐานอาหารครบ ครบสูตรเนาะครับเนาะก็จะมี ฐานอาหาร เอ็น พี เค แล้วก็แคลเซียมแมกนีเซียมครับตอนนี้เนาะบัดนี้เขาก็เอาใส่ อันนี้จะเป็นผงนะครับเนาะจะเป็นผงขาวๆเนี่ย อ่าเป็นผงขาวๆเขาก็ค่อยๆห้วยเนาะครับเนาะ อ่า อ่าใส่เลยครับห้วย อันนี้เทเป็นฐานอาหารรองครับเนาะ สรรพคุณคือปรับสภาพดินน้ำครับปรับสภาพดินปรับสภาพน้ำเนาะครับเนาะเฮ็ดให้ต้นไม้เฮาใหญ่งาม ฐานอาหาร เติบโตแล้วก็เฮ็ดให้ดินเฮาเป็นกลางครับ เมื่อดินเป็นกลางดินก็อุดมสมบูรณ์ต้นไม้เฮาก็จะ ไหลธาตุอาหารเนาะครับเนาะนี่ครับค่อยๆห้วยไปเลยนี่ครับ เนี่ยอ่ะเมื่อเฮาใส่ครบแล้วเนาะครับเนาะ ตัวที่สี่ครับ ตัวที่สี่คือไฮไลท์ครับ ก็คือ นี่ครับ อ่า อันนี้คือหยังครับอันนี้คือแกบดำครับ แกบดำ จะเป็นอ่าซอยในเรื่องของเฮ็ดให้ดินร่วนซุยปุ่มน้ำนะครับเนาะแล้วก็ ปรับสภาพดินเนาะครับเนาะให้ดินงามดินอุดมสมบูรณ์มานี่ใส่เดือนใส่หยังก็จะมานะครับเนาะนี่ครับอันนี้แกบดำนะครับเนาะ หลักๆก็จะได้ธาตุอาหาร อ่าหลายอย่างครับเนาะเขาก็ห้อยไป นี่ เขาก็คอยครับ อ่าเขาก็คอยเพิ่มปริมาณเนาะอ่า ใส่ตามทรงผมมันครับ อ่า หลังจากนี้ เขาก็เกียร์ครับ เกียร์ แกบดำที่ซอย อุ้มน้ำแล้วก็ยังเป็นยังเป็นซอยในเรื่องของการ คุ้มดินนะครับเนาะ คุ้มหน้าดินบ่ให้ บ่ให้ความชื้น มันระเหยเร็ว นี่ครับบ่ให้ดินหน้าดินเฮามันแห้งเนาะนี่ อ่า นี่ครับ อ่า กะเป็นการเซตวิธีครับ นี่แหละครับสูตรของยูไลวิมานดินนะครับเนาะเฮาจะใส่สูตรนี้ ขันใส่แนวนี้ครับทุกๆหนึ่งเดือนครับ หลังจากนี่ต้นไม้เฮาก็จะยังไงใหญ่งามแนวนี้ครับ ทุกต้นนะครับเนาะนี่ครับเฮาก็คอยใส่ไปคือกันไปเรื่อยๆใส่แนวนี้ไปเรื่อยๆครับเนาะ ภายในหนึ่งปีรับรองครับต้นไม้คุณงามแน่นอนเนาะ กะ กะประมาณนี้เนาะครับเนาะ สรุปอ่า สูตรนี้จะมีธาตุอาหารครบทุกอย่างนะครับเนาะ ครบทุกอย่างแล้วก็ หนึ่งยูเรียครับเป็นธาตุอาหารหลักที่มี สี่สิบหกจุดศูนย์ มีไนโตรเจนสูงที่สุดอ่า แล้วก็ ขี้ไก่ขี้งัวครับเขาจะมี เอ็น พี เค คือกันเนาะครับเนาะแต่ว่าเขาจะบ่หลายแต่ว่าเขาจะมาซอยเพิ่มจุลินทรีย์เฮาแล้วก็เฮ็ดให้ ดินเฮางามคือกันครับอันนี้อ่าอันที่สาม โดโลไมต์ครับเป็นธาตุอาหารรองมีแคลเซียมแมกนีเซียมครับเฮ็ดให้ต้นไม้เฮางามแห้ง งามเร็วแห้งแล้วก็บัดนี้ ปุ๋ยทุกอย่างลงแล้วอ่าเฮาต้องเอาแกบดำครับมาซอยในเรื่องของการอุ้มน้ำเนาะเฮ็ดให้ดินร่วนซุยแล้วก็ เฮ็ดให้ต้นพืชเฮา นำธาตุอาหารไปใส่เรื่อยๆนะครับเนาะนี่ครับเขาก็จะใหญ่งามเขียวแนวนี่ครับนี่ครับ กะสรุปประมาณนี้เนาะครับเนาะครับคลิปนี้กะมีซ้ำนี่ครับมื้อนี้ไร่วิมานดินแจกสูตรครับ เฮ็ดให้ต้นมะพร้าวงามแล้วก็ใหญ่เร็วนะครับเนาะภายในเวลาหนึ่งปีครับหนึ่งปีสูงได้สองเมตรขึ้นเนาะครับ มันก็จะมีเกี่ยวกับดินมาเขามารวมครับแต่ว่าตัวนี้ซอยในเรื่องของการทานอาหารเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ